จังหวัดชุมพร ด่วนพิเศษ ขยี้กระบะสามพ่อแม่ลูกปางตาย เมื่อเวลา 12:30 น.ร้อยตำรวจเอกบัณฑิต อันทชัย รองสารวัตรสอบสวน สภ.ในหูด อำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพร ได้รับแจ้งเกิดเหตุรถไฟชนรถยนต์ บริเวณจุดตัดทางข้ามรางรถไฟ สถานีควนหินมุ้ย หมู่ 9 ตำบลนาขา อำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพร มีผู้ได้รับบาดเจ็บภายในจำนวน 3 ราย จึงรุดไปตรวจสอบพร้อมด้วยหน่วยกู้ชีพกู้ภัยสมาคมพุทธประทีปหลังสวน ในที่เกิดเหตุพบรถยนต์ยี่ห้อโตโยต้าตอนครึ่งสีดำ หมายเลขทะเบียน บล 6223 ชุมพร พลิกหงายท้องอยู่บนรางรถไฟ รางคู่ขนานสำหรับให้รถไฟหลีกกัน สภาพพังยับเยินทั้งคัน ส่วนผู้บาดเจ็บจำนวน 3 ราย ทราบชื่อคือนายสิทธิโชค จันทา อายุ 21 ปี อยู่บ้านเลขที่ 101 หมู่ที่ 7 ตำบลช่องไม้แก้ว อำเภอทุ่งตะโก จังหวัดชุมพร เป็นคนขับ มีนางสาวเตือนใจ ถึงเสียบยวน อายุ 22 ปี อยู่บ้านเลขที่ 89/2 หมู่ที่ 7 ตำบลช่องไม้แก้ว อำเภอทุ่งตะโก จังหวัดชุมพร และเด็กชายวา อายุ 5-6 ขวบ ทางเจ้าหน้าที่สถานีรถไฟควนหินมุ้ย และชาวบ้านในละแวกนั้นได้ช่วยเหลือออกมาได้ และทางหน่วยกู้ชีพกู้ภัยสมาคมพุทธประทีปหลังสวน ได้นำตัวส่งโรงพยาบาลหลังสวน เนื่องจากทุกคนอยู่ในสภาพที่ดูจากภายนอก คือบาดเจ็บมีเลือดไหลนองตามตัวและหน้า ส่วนภายในต้องรอให้ทางแพทย์ได้ตรวจอย่างละเอียดอีกครั้ง ห่างไปประมาณ 200 เมตร พบรถไฟขบวนพิเศษ 40 สปรินเตอร์ วิ่งระหว่างจังหวัดสุราษฎร์ธานี ปลายทางกรุงเทพมหานคร มีตู้โดยสารจำนวน 4 ตู้ จอดอยู่บริเวณหน้าสถานีรถไฟควนหินมุ้ย มีเจ้าหน้าที่ประจำรถและเจ้าหน้าที่ของสถานีรถไฟกำลังช่วยกันตรวจสอบความเสียหายพบว่าบริเวณแผงกันชนหน้าหักหลุดออกจากตัวรถ ท่อลมเบรกสำหรับต่อตู้โบกี้แตกเสียหายจำนวน 2 ท่อ เจ้าหน้าที่ได้ช่วยกันนำสายไฟมาผูกเพื่อแก้ไขปัญหาในเบื้องต้น ก่อนที่จะปล่อยรถไฟที่สถานีรถไฟชุมพร ซึ่งห่างจากจุดที่เกิดเหตุประมาณ 50 กิโลเมตร เพื่อทำการซ่อมแซม ได้สอบถามนายสินชัย หวดข้วน พนักงานขับรถไฟทราบว่า รถขบวนนี้ได้ออกจากสถานีรถไฟจังหวัดสุราษฎร์ธานีเมื่อเวลา 10:10 น.ของวันนี้ และจะถึงปลายทางกรุงเทพมหานครประมาณ 20 นาฬิกาของวันเดียวกัน และก่อนที่จะเกิดเหตุได้จอดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีรถไฟหลังสวน และจะจอดสถานีรถไฟสวี เป็นสถานีถัดไป แต่เมื่อออกมาจากสถานีรถไฟหลังสวนได้ไม่ถึง 10 นาที มาถึงที่เกิดเหตุซึ่งเป็นถนนตัดรางรถไฟ ก่อนถึงสถานีควนหินมุ้ย ได้มีรถกระบะขับในลักษณะไม่ยอมจอดรถ ตนเองได้พยายามบีบแตรส่งสัญญาณไฟหลายครั้ง แต่รถคันดังกล่าวไม่ยอมจอดกลับวิ่งขึ้นมาอย่างกระชั้นชิด ซึ่งได้ห้ามเบรก จนรถชะลอความเร็วเหลือเพียง 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ก็ไม่ทัน รถไปพุ่งชนกระบะ เข้าอย่างจัง นายสุริยา ชัยชนะกสิกรรม พนักงานสถานีรถไฟควนหินมุ้ย ซึ่งได้เข้ามาช่วยเหลือผู้ประสบภัย ได้กล่าวว่าตนเองอยู่สถานีนี้ มากว่า 20 ปี ยอมรับว่าบริเวณจุดตัดตรงนี้มักจะเกิดเหตุขึ้นบ่อยครั้ง เป็นเพราะความประมาทของผู้ขับรถที่สัญจรผ่านจุดตัดรางรถไฟ ที่ไม่ค่อยจะเคารพสัญญาณไฟแดงกระพริบที่ทางการรถไฟได้ติดตั้งเตือนให้จอดเพื่อรอให้รถไฟผ่านไปก่อน แต่ก็ยังมีคนฝ่าฝืนจนเกิดเหตุดังกล่าวขึ้นเหมือนรายนี้ อย่างไรก็ตามทางเจ้าหน้าที่ก็จะรอสอบปากคำคนขับรถกระบะอีกครั้ง เพื่อสรุปสำนวนควบคู่ไปกับ ทางการรถไฟที่จะเข้าแจ้งความ เพื่อเอาผิดและเรียกค่าเสียหายหรือความเสียหายต่อคู่กรณีอย่างไรต่อไป News24 สุกัญวลีสุวรรณรายงาน